ตูม โอ้โห กัดใกล้ๆนี่เอง <laughs> กัดจ้อมเลยใกล้ๆนี่เองนะ เฮ้ย กัดใกล้ๆนี่เองนะครับ เห็นไหม ดูไซส์ กัดเจ้าเช็ดเข้นะครับ เหยื่อเช็ดเข้ของค่ายวูฟนะครับ โอ้ เราก็วัดแรงซะด้วยสิ เช็ดเข้ค่ายวูฟนะครับ เหยื่อเหนียวยืดสภาพดี ก็เหยื่อตัวนี้ทำยอดวิวให้ผมนะครับ หลายล้านวิวแล้วนะครับ เหยื่อตัวนี้ แล้วก็ใช้ดีสุดๆนะครับ เช็ดเข้ คัมแบ็กนะ เดี๋ยวตัวเหยื่อ เดี๋ยวตัวปลานะ เดี๋ยวปล่อยกลับนะครับ ตูม ก็ตัวเหยื่อยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะครับ เหนียวนะครับ ขาดยากมากนะครับ เห็นไหม กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับ